มาถึงช่วงเมนู4ภาคแล้วค่ะ และวันนี้เราจะพาไปอิ่มอร่อยได้ประโยชน์เพื่อสุขภาพที่ดีไปกันเลยค่ะ
ช่วงเมนูสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เมนูสี่ภาควันนี้ขอชวนมาอร่อยเนื้อนุ่มชุ่มคอไปกับเมนูปลากระพงจื้อบ๊วย ซึ่งคำว่าจื้อเป็นภาษาจีนแปลว่าต้ม นั่นก็คือปลากระพงต้มบ๊วยนั่นเองค่ะ สาธิตการทำโดยร้านโบราณนิยมเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนประกอบมีดังนี้ เนื้อปลากระพง ขิง พริกหยวก ขึ้นฉ่าย เห็ดหอมพริกแดงจินดา น้ำมันงา น้ำมันพืช น้ำสต๊อก น้ำตาลทราย น้ำบ๊วย แป้งทอดกรอบตราฉลากทอง และซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง ขั้นตอนของเมนูอร่อยนี้เริ่มด้วยนำเนื้อปลากระพงชุบกับแป้งทอดกรอบตราฉลากทอง จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วนำเนื้อปลาลงไปทอด ทอดจนเนื้อปลาเหลืองกรอบน่ารับประทาน ตักพักไว้สักครู่ สำหรับขั้นตอนการจื้อหรือการต้ม ใส่น้ำสต๊อกลงไปก่อน ตั้งไฟพอให้น้ำเริ่มเดือด ตามด้วยพริกหยวก พริกแดงจินดา เห็ดหอม น้ำบ๊วย น้ำมันงา และน้ำตาลทรายอีกเล็กน้อยค่ะ ส่วนเคล็ดลับน้ำต้มที่หอมรสอร่อยกลมกล่อม ต้องปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง เท่านี้ก็ตักน้ำต้ม ราดลงบนเนื้อปลากระพงที่ทอดเตรียมไว้ได้เลย ปิดท้ายด้วยขิงและขึ้นฉ่าย เพิ่มความหอมให้น่ารับประทานยิ่งขึ้น และได้ประโยชน์จากสมุนไพรกับเมนูปลากระพงจื้อบ๊วย หรือปลากระพงต้มบ๊วยค่ะ เป็นเมนูต้มร้อนที่เหมาะกับสภาพอากาศที่เย็นของจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยเฉพาะขิงที่นิยมปลูกกัน และนำมาปรุงอาหารเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกาย และป้องกันไข้หวัดได้อีกด้วยค่ะ ร้านโบราณนิยมเขาค้ออยู่ที่ตำบลเขาค้ออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ผ่านไปก็แวะกันไปได้นะคะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง